จีซู BLACKPINK เลิก อันโบฮยอน ลดสถานะเหลือแค่เพื่อน ต้นสังกัดยืนยันแล้ว ค่ายต้นสังกัดยืนยันล่าสุดจีซู BLACKPINK เลิกกับ อันโบฮยอนแล้ว ลดสถานะเป็นเพื่อนกัน หลังเปิดตัวคบกันได้ประมาณ สอง เดือน พร้อมเผยเหตุผลของทั้งคู่ ทำเอาแฟนๆช็อกกันไปเลยเมื่อล่าสุดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของจีซู BLACKPINK ออกมายืนยันว่า จีซู เลิก อันโบฮยอนแล้ว ตอนนี้ทั้งคู่ลดสถานะกลายเป็นเพื่อนกัน พร้อมเผยเหตุผลในการเลิกรากันของทั้งคู่ โดยจีซูและอันโบฮยอนเพิ่งเปิดตัวคบกันได้ประมาณ สอง เดือน เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในตอนนั้น วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของจีซู และ เอฟ เอ็น Entertainment ต้นสังกัดของฮันโบฮยอน ได้ออกมาคอนเฟิร์มข่าวการคบกันของทั้งคู่ว่า จีซูและอันโบฮยอนกำลังทำความรู้จักกันทีละเล็กทีละน้อย ด้วยความรู้สึกดีๆให้กัน ทางเราจะขอขอบคุณมาก หากพวกคุณมองพวกเขาสองคนด้วยสายตาที่อบอุ่น แต่ทว่าล่าสุด วาย จี Entertainment เผยว่าทั้งคู่ปิดฉากรัก จบความสัมพันธ์ในฐานะคู่รักกัน และกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้ว ซึ่งทั้งคู่ค่อยๆห่างกัน เพราะตารางงานที่ค่อนข้างยุ่งกันทั้งคู่